วันนี้มีข่าวด่วนเกิดขึ้นนะครับ ทางกรมทางหลวงได้มีการประเมินความปลอดภัยกรณีของสะพานบางปะกงนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุเรือสินค้าชนต่อหม้อได้รับความเสียหาย เกือบหักนะฮะนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นล่าสุดตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้มีการปิดการจราจรบนสะพาน1ช่องทางทางด้านซ้ายนะดูค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะฮะดูจากในภาพนะครับ นี่คือพื้นที่ของสะพานบางปะกงนะครับ ถนนเทพรัตน์มุ่งหน้าจังหวัดชลบุรี คือถูกเรือสินค้าชนบริเวณของต่อหม้อนะครับ แล้วก็ได้รับความเสียหาย ทางด้านของแขวงทางหลวงฉะเชิงเทราครับ ร่วมกับหมวดทางหลวงบางปะกง หมวดทางหลวงบ้านโพ แล้วก็สถานีตำรวจภูธรบางปะกง รวมถึงทั้งทางตำรวจทางหลวงด้วยนะครับ เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ประเมินความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วย มีการประสานสำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวง เพื่อออกแบบการซ่อมสะพานหลังจากนี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการปิดการจราจรนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ก็ได้มีการปิด 1 ช่องทางทางด้านซ้าย บนพื้นที่ของสะพานบางปะกง เพื่อความปลอดภัยนะครับ